ถ้าสมมติว่าถ้าแบบเราเปิดร้านใหม่ๆแล้วก็ ไปซื้อหลักพันหลักประมาณสักสูงๆก็ ยังแบบ ยังไม่อยากจะลงทุนเยอะนะครับผมก็ผมแนะนำตัวนี้ไปนะครับซิงเกิลเคสครับตัวปั่นตัวนี้ครับผมเป็นปั่นดีครับปั่นละเอียดครับปั่นแบบสมูทตี้ได้เป็นแบบ ไม่หกนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับทุกๆท่านนะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นที่เอาไปทำกินกันที่บ้านหรือว่าเปิดร้านในช่วงฤดูร้อนเนี่ยผมช่วงฤดูร้อนเพราะว่าราคาของตัวน้องตัวนี้ราคาจะไม่สูงมากราคาประมาณสัก3แบงค์แดงครับผม3 3 4แบงค์แดงครับผม เครื่องปั่นครับผม ซิงเกิลเคส สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดติดตามช่องได้เลยนะครับหานี่ชิมยังคลังเครื่องดื่มครับเราเป็นช่องที่ชิมเครื่องดื่มครับหาสรรหาเครื่องดื่มแปลกๆใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้ลองทำตามนะครับได้ลองชิมครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มจากทั่วทุกมุมโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นครับหรือว่าเป็นพวกชาครับพวกชาต่างๆชาหรือว่าชาเออเกหรือว่าพวกชาสมุนไพรชาดอกไม้ครับช่องเราก็มีนะครับผมไปจิ้มได้ที่ตะกร้าได้เลยครับเรามีสินค้ามากมายให้เลือกสรรเมื่อกี้เราทำน้ำสมูทตี้ครับเมื่อกี้เราทำน้ำสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่นมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตครับสมูทตี้ไปนะครับผม ชิมครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว เราก็จะลองปั่นอีกรอบหนึ่งครับปั่นครับเดี๋ยวเราจะทำสมูทตี้อีกอย่างนึงครับเดี๋ยวเราจะทำตัวนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะทำกล้วยครับกล้วยนมกล้วยเดี๋ยวเราจะทำนมกล้วยสมูทตี้แต่เมื่อกี้นี่เราทำเป็นสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่นมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับนมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตดีต่อสุขภาพครับแล้วก็เมื่อกี้เราปั่นด้วย เครื่องปั่นตัวนี้ครับผมซิงเกิลเคสครับปั่นง่ายปั่นเนียนปั่นดีครับปั่นละเอียดครับปั่นแบบสมูทตี้ได้เป็นแบบ ไม่หกนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับทุกท่านนะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นที่เอาไปทำกินกันที่บ้านหรือว่าเปิดร้านในช่วงฤดูร้อนเนี่ยผมช่วงฤดูร้อนเพราะว่าราคาของตัวน้องตัวนี้ราคาจะไม่สูงมากราคาประมาณสัก3แบงค์แดงครับผม3 3 4แบงค์แดงครับผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้าแบบเราเปิดร้านใหม่ๆแล้วก็ ไปซื้อหลักพันหลักประมาณสักสูงๆก็ ยังแบบ ยังไม่อยากจะลงทุนเยอะนะครับผมก็ผมแนะนำตัวนี้ไปนะครับซิงเกิลเคสครับตัวปั่นตัวนี้ครับผมอันนี้ปั่นเนียนครับสามารถปรับระดับได้ครับ ปรับระดับได้0ถึง เบอร์1ถึงเบอร์15ครับปั่นเนียนปั่นไวนะครับ ปั่นเนียนปั่นไวครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับมาทำเครื่องดื่มสมูทตี้นะครับผม